จับสัญญาณและสถานการณ์การลงทุนในทองคำกันนะคะ วันนี้กับคุณพีระพงศ์วิริยานุเคราะห์ค่ะ นักวิเคราะห์การลงทุนอาวุโสจาก Ausiris อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณน็อตคะจับสัญญาณการลงทุนกันสักหน่อยนะคะหลังจากเราทราบผลการประชุมหรือว่านโยบายการเงินของ
ครับ
สาม ธนาคารกลางหลักๆ แล้วส่งผลให้ทั้ง bond yield แล้วก็ดอลลาร์อ่อนลงมาแบบนี้ แต่เห็นสัญญาณราคาทองคำพยายามขึ้นไปแตะ สองพัน เหรียญสหรัฐต่อออนซ์แต่ก็คงเคลื่อนไหวอยู่แถวนั้นสักระยะหนึ่งแล้วนะคะประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ภาพรวมแล้วนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์จากในส่วนของ Fundamental หลักนะครับ Fundamental หลักที่ยังคงหนุนหรือ drive ทองให้ปรับตัวขึ้นอยู่ มันยังคงมีอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามนะครับ ระหว่างอิสราเอลนะครับผม แล้วก็กลุ่มฮามาสนะครับ ที่ยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการเข้าซื้อถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็สัญญาณที่เฟดนะครับ ที่มีการประชุมครั้งที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็นะครับพูดออกมาชัดเจนเลยครับว่านะครับก็จะมีแนวโน้มนะครับท่าทีนะครับที่คลี่คลายหรือผ่อนคลายไม่หนักแน่นเหมือนช่วงก่อนครับ ฉะนั้นแนวโน้มนะครับในบรรดานักลงทุนครับหรือทางที่ออสสิริสคาดการณ์ครับก็ยังคงมองว่าเฟดนะครับน่าจะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับผมตรงนี้เองครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนกับราคาทองนะครับในระยะนี้ต่อนะครับผมถ้าตัดกลับมาในเรื่องของมุมทางเทคนิคนะครับผมในส่วนของ time frame รายสี่ สี่ชั่วโมงนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองเนี่ยนะครับยังคงเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบนะครับผมนะฮะ
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันยังไม่หลุดเทรนเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบนะครับยังตัดเส้นหนึ่งร้อย
ครับ
สองร้อยยังคงบ่งบอกว่าทิศทางราคาทองเนี่ยยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะประเมินทิศทางราคาต่อนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแนวต้านที่จะพิจารณาเป็นแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสิบ เหรียญนะครับถ้าเบรกโซนนี้ไปเรามองว่าราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับดังนั้นคืนนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกาครับตัวเลขนี้สำคัญนะครับซึ่ง forecast แล้วนะครับตัวเลขคาดการณ์ครั้งนี้น่าจะออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับผมถ้าเป็นไปตามคาดเนี่ยนะครับตรงนี้เองก็จะส่งผลให้ในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับอ่อนนะครับแล้วก็อาจจะหนุนราคาทองปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับผมอีกปัจจัยนะครับก็เป็นปัจจัยในเรื่องของนะครับการแถลงการของ ผู้นำกลุ่มอิสบอลเลาะห์นะครับที่จะมีการแถลงการณ์นะครับในคืนวันนี้นะครับเวลาสองทุ่มนะครับเราก็จะมาดูกันว่านะครับการแถลงการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
อิหร่านนะครับจะเข้าสู่วงปาร์ตี้ในส่วนของทองคำเนี่ยนะครับตรงเนี้ย จะขยายวงกว้างต่อไปได้หรือไม่ถ้าสัญญาณมันคงนะครับ
อืม
ขยายบานปลายลามลุกลามไปยังภูมิภาคภูมิภาคนะครับใกล้เคียงครับตรงนี้อาจจะส่งผลทำให้ ทองคำนะครับผมมีแรงหนุนซื้อต่อนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับผม
อืม
อืมครับฟังเรื่อง
ค่ะ
ครับผม
ปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนมาแล้วนะครับทีนี้มองถึงปัจจัยที่อาจจะกระทบต่อเรื่องราคาทองคำกันบ้างนะตอนนี้เรามองว่าปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะกระทบต่อราคาทองคำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้รับฟังถึงปัจจัยที่เป็นปัจจัยบวกแล้วแล้วก็แนวต้านแล้วแนวรับสำคัญเป็นยังไงแล้วก็แนวรับที่อาจจะทำให้ภาพของราคาทองคำเนี่ยเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลงได้นะครับ
ค่ะ
ครับผมในส่วนของเทรนขาลงนะครับในทาง fundamental เรามองว่านะครับหนึ่งนะครับถ้าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยยังคงออกมาแข็งแกร่งอยู่นะครับสะท้อนจากตัวเลขการจ้างงานที่จะประกาศคืนนี้
ครับ
นะครับหรือในส่วนของสงครามนะครับในส่วนของการแถลงการของกลุ่มผู้นำอิสบอลเลาะห์เนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่แข็งกร้าวหรือ
อ่า
ความกังวลของสงครามลดลงตรงนี้เทรนด์นะครับที่จะสนับสนุนให้ทองลงมีไหมมีนะครับในแง่ทางเทคนิคแล้วนะครับเรายังมองว่านะครับ ภาพรวมนะครับที่จะ ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับอยู่ในแนวโน้มขาลงเนี่ยราคาทองจะต้องหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบเอ่อหนึ่งร้อยวันนะครับผมหรือหรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้ราคาทองที่อยู่ในเทรนขาขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับกลับเข้าสู่เทรนขาลงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ เห็น demand supply ของโลกนะคะ เนื่องจากอินเดียเนี่ยเป็นผู้บริโภคทองรายใหญ่อันดับสองของโลก เห็นบอกว่าจะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงด้วย แล้วก็เข้าสู่เทศกาลที่เป็นเทศกาล peak season ของอินเดียด้วย เหล่านี้จะยิ่งกดดันราคาทองคำหรือเปล่าสำหรับนักลงทุนคะ
ผมว่านะครับก็จะเป็นปัจจัย เพียงส่วนน้อยเท่านั้นหากเรามาดูในส่วนของ Gold Seasonal จริงๆแล้วนะครับเราพบว่านะครับช่วง High Season นะครับในช่วงธันวาเนี่ยนะครับปริมาณการเข้าถือครองทองคำเนี่ยย้อนหลังเฉลี่ยไปประมาณสิบปีย้อนหลังเนี่ยนะครับเทรนด์ส่วนใหญ่นะครับมูด การปรับตัวขึ้นของราคาทองมีโอกาสค่อนข้างสูงและก็เป็นแพทเทิร์นเดิมๆที่จะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อนะครับในเดือนธันวาคมนะครับผมฉะนั้นถ้ามองเป็นระยะกลางแล้วราคาทองยังคงได้ปัจจัยบวกจากปัจจัยดังกล่าวนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ครบถ้วนนะคะสำหรับทิศทางในการลงทุนในทองคำต้องขอขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณน็อตค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ